ถ้าเรายังไม่ได้ธรรมะเวลาเราจะตายเราจะทำยังไงดี ถ้าคิดถึงคุณงามความดีของตัวเองได้นะก็ใช้ได้ อย่างเราเคยทำทานเราเคยรักษาศีลมาได้ดีนะ เรานึกถึงจิตใจเราเบิกบาน เราก็จะไปสุคตินะ หรือบางทีก็ต้องอาศัยตัวช่วย นึกถึงความดีของตัวเองไม่ชัดอะไรนั้น เรานึกถึงครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ดูท่านสะอาดดูท่านสว่างดูท่านสงบ นะ ดูแล้วสดชื่นเข้าใกล้แล้วมีความสุข เราระลึกถึงครูบาอาจารย์นะ จะบอกให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเราก็แบงค์นะไม่รู้พระพุทธเจ้าเป็นยังไง นึกทีไรก็นึกได้แค่พระพุทธรูป นะนึกไม่ถึงพระพุทธเจ้าถ้านึกถึงครูบาอาจารย์ไม่ออกทำยังไง เราใช้มาตรการ เด็ดขาด ในกรรมฐานนะ คือดูร่างกายมันตาย นะดูร่างกายมันนอนอยู่ร่างกายมันหายใจอยู่นะ ไม่รู้ลมหายใจจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ เนี่ยเรามีสติระลึกรู้เห็นร่างกายมันจะตายใจเราเป็นคนดู นะ แต่จะทำอย่างนี้ได้ต้อง ฝึกให้มากๆหน่อยนะไม่งั้นนึกไม่ได้อะเห็นร่างกายตายใจเป็นคนดูดูไม่ทันนะมันกลายเป็นกูจะตายแล้วนะเราจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ดูร่างกายนะหรือไม่ที่ง่ายกว่านั้นดูไป ว่าร่างกายนี้ใกล้จะตายแล้ว อย่าไปปฏิเสธความตายนะ รู้ว่าความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอนะตอนนี้เรากำลังจะเจอแล้วนะ เนี่ยเรียกว่าเรามีมรณสติ นะมีมรณสติอยู่ระลึกถึง แต่เราจะระลึกตอนตายได้เก่งเราต้องหัดระลึกตั้งแต่ยังเป็นๆนะ ทุกวัน นั่งสมาธิเสร็จไหว้พระสวดมนต์แล้วหรืออะไรหรือว่าจะก่อน ปฏิบัติก็ได้ นะไหว้พระสวดมนต์แล้วก็พิจารณาความตายไป นะไม่นานร่างกายนี้ก็จะแตกดับนะ งั้นก่อนที่มันจะแตกดับเนี่ยเรามาปฏิบัติธรรมเอาร่างกาย ซึ่งเป็นของไม่แน่นอนเนี่ยมาปฏิบัติธรรม เพื่อสร้างคุณงามความดีให้จิตใจของเรา เนี่ยถ้าเราฝึกอย่างนี้มาก่อนที่จะป่วย นะตอนที่เราจะตายเนี่ยเราจะไม่หวั่นไหวนะ เราจะเห็นว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดา